เข้าเมืองครั้งแรกหลังเมืองเปิด BoomWhat ค่ะ
ที่
พอเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะมีเป็น Terms and Condition ให้เราได้กดอ่านนะคะซึ่งก็เป็นการยอมรับข้อตกลงต่างๆสำหรับการเล่นที่เมืองนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ แล้วก็กดยืนยันเข้าไปแต่งตัวได้เลยค่ะส่วนการแต่งตัวก็แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนเลยนะคะ
ส่วน
ซึ่งก็ค่อยๆเลือกไปตามที่มีปุ่มให้เลือกเลยก็ได้นะคะเลือกเพศ
ค่ะ
เลือกสีผิวนะคะ แล้วก็เลือกทรงผม เลือก makeup เลือกลิปสติก แล้วก็เลือกการแต่งตัวนั่นเองค่ะซึ่งเท่าที่ลองแต่งตัวดูก็ดีใจมากที่มีทรงผม
ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่มีโบสองข้าง signature นะคะ แต่ก็พยายามเลือกนู่นเลือกนี่ไปนะคะ ให้ดูเป็นตัวเรามากที่สุดนะคะ เราสามารถที่จะกดยืนยันแล้วออกไปเดินเล่นแล้วกลับมาแต่งใหม่ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสเลยค่ะ และเมื่อเราพร้อมแล้วก็กดเข้าเมืองได้เลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะ random เรามาลงที่ land นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ลงที่ land ชมพูนะคะ แต่ว่าที่ยืนตรงนี้ก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ เพราะว่ายืนตรงกลางเลยรถเกือบชนเลยค่ะเปิดกระเป๋าเช็คดูนะคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นเป็นบัตรประชาชน มี guidebook มีหน้ากาก มีเงินให้ 10,000 นะคะ แล้วก็มีกล่องซ่อม มีบัตรผู้เล่นใหม่ มีอาหาร มีน้ำนะคะ แล้วก็มีโทรศัพท์ค่ะ แล้วเราเห็นเขาขับรถกันทั่วเมืองเลย
ค่ะ
เราก็เลยไปเปิด garage ดูนะคะเราก็จะได้รถฟรีด้วย
ซึ่ง
1 คันค่ะซึ่งเท่าที่ดูรถก็จะ
ค่ะ
random นะคะ จะได้คนละแบบเลยนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ จะมีอยู่ประมาณ 3 แบบมั้งที่เห็นนะคะ จะเป็นรถคันนี้ เป็นรถเต่า ก็จะเป็นรถคันที่สั้นๆนะคะตอนนี้เราก็จะเห็นรถเริ่มต้นวิ่งกันปุกปิกทั่วเมืองเลยค่ะ
ซึ่ง
สิ่งที่อยากรู้เป็นอันดับแรกก็คือรถโลราคาเท่าไหร่นะคะ ก็เลยแวะมาที่ร้านขายรถนะคะซึ่งร้านขายรถก็จะเป็น
ซึ่ง
location ที่คุ้นเคยนะคะ เข้ามาก็จะมีรถขายแค่ไม่กี่อย่างเองนะคะ ซึ่งรถโลก็เห็นเป็นรถคันนี้นะคะ ประมาณ 60 กิโลราคาประมาณ 550,000 นะคะหรือว่าสูงสุดเลยนี่ก็จะเป็นคามาโชนะคะ
หรือ
ซึ่งก็เป็นเป้าหมายของเราในตอนนี้คือ 120 โลราคา 1.2M ค่ะหลังจากดูราคารถแล้วก็มี
หลัง
passion เริ่มวางแผนในการฟาร์มนะคะ ซึ่งเจนก็ได้ไปทดลองฟาร์มมาแล้ว ซึ่งฟาร์มยังไงให้ไวและคุ้มค่าที่สุดเดี๋ยวจะมาเล่ากันในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อนพบใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ